อย่าเพิ่งได้ใจไป ตัวเมื่อกี้มันอาจจะใจดีก็ได้ <laughs> ตัวเมื่อกี้มันอาจจะใจดีก็ได้นะ ถ้าน้ำเอาดาบพารามามันน่าจะเล่นง่ายกว่าปะเออน้องไม่เปลี่ยนเป็นดาบพาราดีกว่า น่าจะเล่นง่ายกว่านะ
เอาดาบอะไรมาเล่นน่ะ
ดาบระเบิดค่ะ
ตอนแรก เออเว้ยน่าสนใจ เฮ้ย เชี่ยตายไหมเนี่ยโอ้
อ้า โดนอยู่ดีวะ
<chuckles>
เก็บไม่ทันนะ
แม่งเอ้ย พลาดไปจังหวะหนึ่งคือมันตามซ้ำเลยเนี่ย
อ้า ไม่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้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  กินไงกินไงเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด เออ จี้มัน โดด
โอเค
กดไวแล้วนะมันไม่ทันนะเสียเกตเลย โอ้เสียดายวะ ไม่เอาดีกว่า เราไม่เล่นดีกว่า เรา save ชีวิตไว้ดีจ้ะ
เฮ้ยจริงๆโอ้โหนึกว่ายิงเกินซะแล้ว
เอ้ย โอ้ย ได้ปะยังไม่ได้นะ กูดาวอยู่ โอ้ย ไม่เอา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 
โอเค ให้ผมเล่นธนูรับคมไงอะคุณน้ำ
ได้ปะ ได้ปะ <laughs> มันเหมือนหนาวเลยว่ะจะรับคมธนูอ่ะ
<laughs> ขอรับคมธนูหน่อยจ้า
รับ เอ้ยตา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 ย อุ้ยแล้วน้ำจะเข้าไปหาปีกมันทำไมล่ะเนี่ยโอ้ตายรอบนี้ใช้เลือดเยอะมาก โอ้ย
โอ้
ได้ไหม ยังไม่ได้นะแต่จิ้มได้ไหม เฮ้อเจ็บมากเลยอ่ะป้า น้ำโคตรปวดนิ้วเลยอะ อาการปวดนิ้วน้ำกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ นะ หลบ ไม่เป็นไรเราได้เกรดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลบก่อน เฮ้ย นอน นอนก็จิ้ม แล้วปีกมันม่วงนะ
โอ้ย กูมองไม่เห็นเลย <chuckles> โอ้ย
เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยเร็ว รอบนี้มันชาร์จนานโอ้โห
เฮ้ยนี่มีคนโหโหเหมือนน้ำแล้วว่ะ
โอ้ย first blood รอบนี้มันชาร์จนานหรือเราดูผิดไปไว้เรียบร้อย
ไว้ไม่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 
น้อย
ติดท้า อ้าอุ้ยได้ฮิวพอดี นะ เอ้ยใหญ่ขี่แล้วเว้ย
ถ้าชาร์จที่พื้นจะนานกว่าชาร์จข้างบนจะจังหวะนั้นโอเคต้องจำแล้วไอ้เหี้ย <chuckles> โดนจนทีเดียวตายดิประเด็น
น้ำตายท่านั้นบ่อยมาก เฮ้ย มีคนมาฮิวให้ว่ะจาน
อ๋อที่โหยๆเมื่อกี้ใช่ไหม
เออน้ำไม่ได้อ่านเองอะน้ำขอโทษนะ
อิว
ตั้งใจเล่นเลยอะ เฮ้ย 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 นะ มันจิ้มยากขนาดนั้นเลยดิแผลอะ
ไม่ใช่ง่ายๆหลบไม่ได้วะกู
ไปค่ะ อ้าวมันมองไม่เห็นอีกแล้วอะ
ลืมไปเลยว่าเคยมีแฟลชนะเนี่ยพี่เนี่ย
ว้าย ไม่โดนนะเออ ตึง ตึงเลยล่ะตึงมือเลยล่ะ อยากไปตายบ้างแล้ว โอ้โห แล้วหัวเนี่ยมันจิ้มยากจิ้มเย็นจังวะอยู่แค่ตรงเนี้ยเออมันก็แค่เนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย มันวิ่งบินเหมือนจะย้ายแบบ <laughs> มันแค้นแฟดได้เลยแล้วมันตามกลับมาถูกได้ไงวะ What the fuck มันบินเหมือนจะย้ายแมปแล้วมันก็บินกลับมาแล้วก็หวด
โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เออ
โอ้ยขอบคุณติ๊กเกอร์ค่ะ
อ๋อ โอ้โหกูตายเลยไอ้เหี้ย อัดไว้เนาะเออเดี๋ยวต้องไปย้อนหลังแล้วเอ้ยเอ้ยมันทำท่าเหมือนบินหนีแล้วก็เออกดแท็บยืนนิ่งสบายใจเลยแม่งจู่ๆแม่งบินมาโคตรแลม
เฮ้ย
ชีวิตสุดท้ายแล้ว มีสิทธิ์เฟลแล้วว่ารอบนี้
โอ้ เดี๋ยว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 เออ
โอ้ย
ได้ไหม เดี๋ยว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 พี่ทำไมอ่ะ โอ้ยจะบ้าตายโอ้ยจะบ้าตาย โอ้ เสียดายว่ะเมื่อกี้น้ำคิดว่าน้ำ ไม่ได้นี่ไก่อยู่ แล้วไปเอาดาบออกมาตอนขี่ไก่ เออ เอ้ยโดนอีกเหรอต้อง อืม เนาะ
มันโคตรไกล โอเคไม่เฟลแล้วแม่งกระโหลกขึ้นแล้ว
เอ้ย กดแล้วว่าค่ะกดแล้วว่า
บินขึ้นไป อืม
ชิบเป่งแล้ว เติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน อุ้ยแล้วมัน อืม
โอเคจบแล้ว ไม่เงย
เก่งมาก
มาตวงติงตอนท้าย ขอบครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับขอบคุณครับ เฮ้ย12 นาที 23เลยพอเป็นธนู
เฮ้ย
อืม ดีขึ้นมาหน่อยนึง
รอบนี้ได้สแปมรัวๆเลย ซึ่งก็ดีละ อย่าได้บ่นมอนมันนะ
เราจะ กำลังคิดว่าจะสร้างชุดเรดาร์ให้ครบ ทั้งแบบชายหญิงไหม
ชายหญิงใช่เราก็อยากจะสร้างเหมือนกัน
แต่คำถามคือจะทำอย่างนั้นทำไมในเมื่อแบบเราสร้างชุดที่เป็นแกมมาผู้หญิงปุ๊บเราก็ไปสร้างของผู้ชายด้วยเป็นตัวธรรมดาก็ได้มั้ง
เฮ้ย รอบนี้เหมือนจะไวว่ะ
แฟชั่นมันไม่เหมือนเดิมเหรอ มันก็เหมือนเดิมบอกว่าชุด แค่มีเหลือบๆนิดนึง
ดูดิ โอ้ เอาว่ะเขาผ่านรัวๆแล้วว่ะ
เวลาอาจจะไม่ได้แต่ผ่านนะฮะ
จานไม่ถึง10 นาทีแล้วนะ
อุ้ยมันเปิดโปรไปดิ พี่ว่าอะไรวะมันจับยาวเหรอ
เออดับยาว
เออแอบดูแบบเอ้ยแอบดูไม่ได้นี่หว่าไม่ได้อยู่ล็อบบี้เดียวกัน
น้ำเปลี่ยนเอาไอ้นี่ออกหมดเลยอะอะไรวะ
มันตีเข้าขนาดนั้นเลยเหรอวะดาบยาวเดี๋ยวผมต้องลองมั่งวะ
ไม่รู้อะ
พอดีแหละพอกูลองมั่งปุ๊บกูตายแน่นอน พอไซไม่ได้